ไอ้บ๊อบ มึงร้องเพลงอะไรของมึงอะ เพราะชิบหาย ไอ้บอยไอ้ ขอโทษนะครับเออเออ มึงแต่งเพลงได้เลวมาก มึงทำกูเกือบร้องไห้ มึงจะเล่นอารมณ์กับกูใช่ไหม ไอ้พวกขี้หมา ตลอดห้าปีที่ผมอยู่เมืองที่อยู่ไทยเนี่ยครับคือมีหลายคนบอกผมว่าคือเลิกทำดนตรีเถอะคือ คุณอะภาษาไทยยังไม่ได้เลยแล้วไม่มีคนฟังโอเปร่าหรอก แล้ว ผมพยักหน้า ในใจผมมาคิดว่านะ สักวันหนึ่งอะ กูจะทำผลงานที่ดียิ่งกว่าเดิมสิบเท่าร้อยเท่าและกูจะกลับมาเหยียบหน้าพวกมัน